รถยนต์ของคุณก็ดูแรงขึ้นได้ง่ายๆ เพียงใช้ FIRESTONE FIREHAWK SPORT01 ยางที่มาพร้อมคอนเซปต์แรงเต็มพลังสายพันธุ์สปอร์ตดุดันด้วยลายดอกยางที่โฉบเฉี่ยวเหมือนอยู่ในสนามแข่ง โดดเด่นเรื่องสมรรถนะการควบคุมพวงมาลัยและการยึดเกาะถนน เพราะมี pulse groove ร่องยางที่ถูกออกแบบมาให้คล้ายแนวคลื่นเพื่อช่วยเรื่องสมรรถนะในการรีดน้ำดอกยางแบบ multi round block เพิ่มประสิทธิภาพการเกาะถนนมากขึ้น แม้พื้นจะเปียก Multi Crown Structure รูปทรงที่ช่วยให้หน้าสัมผัสของยางกับผิวถนนสม่ำเสมอขึ้น Wide Rib ดอกยางกว้างขึ้น หน้ายางแข็งแรงขึ้น หักเลี้ยวอย่างมั่นใจ Center Rib ดอกยางตรงกลางขนาดใหญ่ ตอบสนองพวงมาลัยได้ฉลาดขึ้น Connecting Block ผสมผสานบล็อกด้านนอกและด้านในให้เชื่อมกัน เพิ่มความแข็งแรง และคงรูปทรงหน้ายางขณะหักเลี้ยว แถมใครๆ ก็ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กกลาง หรือใหญ่ แถมยังใช้ได้นาน เขาเน้นความคุ้มค่าที่สุด และยางที่แค่มีก็เท่แล้ว จะไปหาจากที่ไหนได้อีก มาที่นี่สิครับ Cockpit ไอเทมดีๆ เหมาะกับคุณมีอีกเพียบ